ปลาไหนตัวเนี่ย
เห็นยังเดี๋ยวกูกำลังหักคออยู่นะ
เออเนี่ย เออนะ
เดี๋ยว
อยู่
ตอนนี้เมียนบ่มาเนี่ย
ไหนเฉย อยู่แล้ว
ปลายังปลายัง
หักคอมันเนาะตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ
อยู่นี่
ปลายัง
อะไร
อะไร
ปลาไหล
เอาถุงมาเดี๋ยวไอ้เธอถุงมาก่อน
เดี๋ยวนะกูจมอ้ย่างนั้น
โอ จับได้บ่ในน้ำ
ถุงมาถุงมาเอาถุงเอาถุงมาเลย
จมอย่างนั้น เดี๋ยวกูจมอย่างนั้นเดี๋ยว
นะครับปลาครับปลา
เอาถุงมาเลยเธอมึงใส่มือมือสองมือเลยนี่
เดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะเข้านะมึงจะเข้าไปนะ
ไปมือไปเอาถุงมาไปมือสองมืออยู่ตรงนี้ดอกไปใส่ดอก
มีแต่ปลาครับ
เดี๋ยวกูกำลังอันนี้
ตอนนี้กำลังจับปลาไหลอยู่
ปลาไหลติดแหะ
เดี๋ยวจะเข้าไปนะ
เออคอยงั้นไว้อยู่นี่
โอ้หัก
เอากลางเหนียวไว้เหนียว
เฮ้ยโอ้มึงก็ไปอันนั้นนี่ไหนเว้ย
นี่คอยเหนียวสองกลางนี่อยู่นี่มึงไปใช้อยู่แล้วนี่เฮ้ย
ก็ ตัวเป็นโลเลยแม่น่ะ
โลเนี่ย
วางอยู่เนี่ยใช่ไหม
วานปากคอ
เอากลางเหนียวไว้อยู่นี่ไปยัง
ลุยรถ เดี๋ยวจะเข้า
เอาถุงมา
เห็นหัวมันเดี๋ยวเอาถุงมาก่อน เดี๋ยวพอได้
จับหมุดเข้าไป
ปล่อยที่ได้นะ
ปล่อยเธอไหมดูไหม ไม่กูหักคอมันวะ สมหนางวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไหนถือหักคอ หักคอแมงเลยกูจับหัวมันได้เนาะ
จังหวะไหนคอย
กูจับหัวแล้วมึน
สองยำ ไปจับสองยีจับบัญชีเนาะไอ้เสไป
มึนว่าเห็นหาง ว่าหักคอแม่นี่เนี่ย เห็นหางมันเจอเจ้าบอกจับหางมันปึ๊ด
อืม
เห็นว่าตัวนี้ของเพิ่นนี่ดีอ่ะ
จะจือบอกว่ามึง
โอ้ตัวใหญ่
ง่ายมองง่ายไง
ปลาสลิดเยอะไหม มีปลาสลิดไหม
น่ะ
ฮะ
มีปลาสลิดไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะ
บ่เห็นซ้ำบาดในรอบนี่ปลาสลิดตึกไปตั้งใดวุ้นนี่ ง่ายไหมเมียงง่ายมองไม่เมียง
ปลาขาวปลาตะปับ
ลากเลย
โอ้มีหลายปลา
แล้วลากไปด้วยนะ
ต่อเลย
ห้าแหลงก็บอกออกด้วยนี่ ตะโป๊ะเนี่ย
ยกมือกลางวางมาเพื่อ
ไหนโตแล้วเนาะ
ยกวางเลย ต้องล่างลงล่างไหนยกวางเลย
มาดึงกวางไปวางไว้นู่น
วางพอรวดล่างนะ นี่หลายขนมหลาย
มันจะสูบสองมือมันจะสูบสี่มือเลยหรือ หกมือเลยครับก็ละมือผมสูบเลยผมเลยแล้ว
นี่มันมีแหอยู่ล่ะ โอ้ฝนก็จะมา
ไหลอีกเด้อปลาไหลอีกเด้อ
ถ้าบ่มีคนมาใส่รันได้บ่ไหลเดี๋ยวนี้ ไม่มีหรอก
ลากที่ต่ำปึ้งอยู่แล้วน้ำ วางแห ห้อยนะ
หลายตัวหรอก
สลิดก็เห็นเลยว่ะ ที่สลิดหน้า มันเป็นยังไง
เก็บเต็มกระชัง
สลิดหน้าหนากินหลายวะเห็นสลิดเลยว่ะ ไปจับตัวนึงได้กันที่กันโอ้ตัวเกือบซ้ำเจ้านี่แล้วถึงเอาเลย พออยู่
มันคุ้มกับเขาหรือวะนี่
อะไรอ่ะ
แล้ว
เงียบเนี่ย โอ้ยจังไดก็ได้พอจักตัวนึงก็ยังดีเว้ยตัวตำบักแหลนเว้ย ต่ำด้วยต่ำ โอ้ย มาสุ่มกับมือเลยว่ะ
หมดหรอบ่
เงียบว่ะ
ไม่เห็นมีป่ามีอย่างนี้
โอ้ยสุ่มกับมือเลย
ฮะ
เมื่อยสุ่มกับมือเลยว่ะ
พูดปากคอนี่เดียวปากคอไปละ
เป็นไงวะ
ได้อยู่
ต่ำไป
คือมันยกแหขึ้นเถอะน่ะ
ไปลองหัวหน่อย
มันยกแหใส่อ่ะ
ยัง
ปลายังสีอย่างเงี้ย ไม่เป็นปลาได้ตัวเนี่ย ผมก็ เบิ่ง
แรง
เนี่ย
ยัง
ยักเดียว
เงาวะ
บ่ ครบละ
ครบแล้วอยู่แล้ว
ครบหรือยังไง
โอ้มันไม่ครบละยังไหม
มันเงาวะ
บ่เหงา
จะตัวเคยนะ
มันปั่นอีนี้ ปากคออยู่หันละ
เตางับ
เอาเตี่ย
เตางับ
เว้ย
เขาก็ยังเห็นนั่นเถอะ
จะมาดูช็อตเด็ดสักหน่อย
อุ้ยผมเป็นเตางับ
คนบ่มักเตาได้นี่
ผมเป็นเตางับ
จะมาดูช็อตเด็ดสักหน่อย
ปากคออยู่หันละไปหันละ
บักยางอ้วนเลย
เต่าครับเต่าครับ
โอ้ตัวปลอตัวนี้เลย
ไปทางมัน ปากคอตัวนี้ยุ่งหัน
ตัวนี้ต่ำผมยังจุกเนาะ
ลูกถือสีขังเลยน่ะ นั่นเด็ดนั่นเด็ด
โลวะ โลวะ
บ่ฮอดหรอก โลนึงมันน้อยเด้อ
โลนึงก็สิประมาณตำหนิโลแล้ว
ประมาณนั้นละประมาณนั้นละ
โลอยู่
ต่ำผมเห็นนั่นเนาะ
เปลี่ยนนี่นะทางดังนั่น
อยู่บางดังอยู่
มันเปียอยู่นี่แหละมันนั่นเปียกับด่าง
เท้าถือสีขางมันเลยเว้ย ด้วยไปเลยว่ะ
ในเล่นบ่
เออ ลงมาผีอีกแล้วล่ะ
พูดถึงว่าตัว
ต้องลากเราไปติดกบด่าง
เออ
ยกดาวไว้ข้างล่างมั้งอ่ะไปทางทางไงน่ะ นี่ได้ที่ทางไงยกขึ้นแล้วล่างมันใช่เนี่ยไม่ได้เนี่ย มึงเนี่ย เฮ้ยมันถึงเลยตัว พอไง หาเนี่ย
ลากไม่ได้เขามัน ลากเลย
เฮ้ยเสียตัวก็ไม่ติดจับได้นะ
ว่านิ้วกี้นี่เราก็ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวกูไล่กันนะเดี๋ยวเขา
มีโปรตีนเราง้างขึ้นงับเลย
เดี๋ยวไล่กันเลยจะเฝ้าเดี๋ยวไล่กัน เดี๋ยวไล่อ้อมกัน
มันไปทางคุณนั่นล่ะตา พ่อตัวนั้น
บางทีเขาล้างที่ต่ำเลยเนาะ
มันเรื่องแห้งเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยเอาก็ได้นะ
เดี๋ยว
พอแล้วมัน
เตรียมเข้าไปรถ
บนทุนนี่ใช่ยังไง อะไรนะจับ เอาบ่วะ อะไรเนี่ย
ก็ไม่เห็น
เนี่ยพอตอนโลกโตก็มีทิ้งยังดีเด็ด
เห็นไหม
เอาเลย
เข้าไปน้องลากเข้าไปปะ
ลากเข้ามาเลย
ลากเข้ามาเลย
แล้วอะไรมันเขากัน จังไหนอ่ะ เอ้า
อยู่ข้างไหนของมัน
อยู่ในน้ำนี่ละ
มันปุ๊บเลยต่ำปึ๊กเลย
มันก็อยู่ในน้ำ
ต่ำนิดนั่นเนาะ ต่ำปึ๊กเลยโอ้
โน่ลูกสีขาวมันอยู่ตัวนี้เดือดตัวนี้อยู่ พอถึงดำพุดเลยละ
เอาข้อปลากระซุบแล้วสองทางเลย
พอแล้ว
ปลาบู ปลาบูใหญ่
รอดหอยดีด้วยหอยพอดีมันเร็วอยู่ หอยเน่านี่นี่ตัวนี้หอยเน่านี่
ก็ชื่อจะเน่าว่างลอยอ่ะ
ผมนะ
อ๋อคนนั้น
หอยเน่าไหมนี่
เขา ท่านเขานะเพราะว่าป่าแต่ว่ามันเรียนอยู่ ปลานั่นแหละปลายับเนี่ย ปลาน้ำเหลี่ยม
ก็ยังเป็นสิ
ปลากระสม
กินได้บ่
ปลากระสมกินได้
ได้
ก็คือปลาช่อนนั่นแหละ
เคยเห็นเจ้าเกียร์ด้วยนะแต่ผู้หญิงบางคนก็ผิด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เหมือนปลาช่อนเหมือนกันเด้
อยู่บ้านบ่โอ้ยขันจับเลยอยู่บ้านนี่ปล่อยทันทีเลยน่ะ
นะปลากระสมจะออกลายๆหน่อย
ปลาเป็นลูกปลาเป็นเนี่ย
ปลากระสง
ไปทางไหนวะ
มันไปทางไหนบ่เห็นมัน
มีหูออกได้สิบ่ได้นะแต่บ่ได้มัน
มันเคลียร์ทางทีแล้วมันไปทางฝุ่นหมดเนี่ย
นี่เด้หัวหน้าร้องกำมันอยู่นี่เด้
ทำอยู่หัน
ก็ยังว่าก้นขวดมันก็ไปกับไม้
นั่น ตัวนั้นตัวน้อยน้อยน้อยอยู่เท่านั้นน่ะ
เปียกหมด อันนี้ตัวนี้บ่ เอาชัวร์บ้างเจ้าบ้าง
ห่วย นั่นน้อยอยู่
เออ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ตัวนั้นดอกน้อยน้อยตัวน้อย วนต่อมันกลมกันนะวะ มาที่ไหนฉันเรียกหาตัว กำลังจะสั่นถือหางกระแตรลงอยู่ไง
เห็นบอกแล้วว่าจับปลาบ่ได้ใส่แห เสียหยังบัดนี้ โอ้ยคนนั้นนี่คนนั้นนี่คืออันคือเม็ดอันเพื่อนนั่นน่ะ
คุณถือที่ดอกมันหันเถอะ ไปเพื่อ
เม็ดอยู่น่ะ ยันฝังจิตผม
เฮ้ย หัวเตาหางตื่นบัด
เห็นบ่
โอ้ยหาทางไหนก็หมดเดือด
เห็น
อยู่นี่เนี่ยมันท่านออกหรอก
ไปบ่บอกกันออก
ออกเมื่อ
โอ้มป่าหาอยู่รถ โอ้ตัวใหญ่เลย
ว้าว
จับได้เฉยวะไหนเนี่ย
โอ้ตรงนี้คือมีช็อตเด็ดดีแต่ว่าตรงนี้
ว้าเกลือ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 เออ
โอ้
ได้ตัวนึง
โอ้จับเป็นน้ำปลาไหลมันเด้อเนี่ย มันไม่แหทีละ
มันเหมือน
ปลาคอตัวนี้
ยำไปยำมาเจอปุ๊ดนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวใส่ของเออ มันไปอยู่ทางไหนมันดิ อยู่ในนี้ละ ไปทางไหนแล้ว บ่นอกแหกันในแหละติ ไปไหนหรอก คนปูนปานนี้ผู้ใดผู้หนีหัวมันปลาตัวเนี้ย
งามอยู่เด็ดไป
เออ
ต่ำอยู่นี่ละต่ำอยู่จุกเนาะต่ำ
แต่ปลาตะลิดบ่เห็น ปลาตะลิดปกติหนากินมานี่นะปลาตะลิด เฮ้ยกันดอกใหญ่ก็นี่ละตายเนาะ ปลาตะลิดบ่เห็นปกติปลาตะลิดมันหนาเห็น
เปียอยู่ใส่วะ
ก็เอาหมดหรอมั้งมันตะลิดถ้ามันอยู่เป็นฝูงไงนะ
นั่นป่ะ
แม่นแม่น
เอาลากใส่หล่นยังมั้ย นี่แหละ
มันไปทางฝุ่น
ยิ้มเลย
พร้อมทุกคนเหรอนะ
เรียนมาเขานี้ สิเด้อ
มันกู
ยังเหรอไปทางไหนล่ะ
เห็นว่า ทุกคนยังบัดเนี่ย ที่ไหนที่ทุ่มกันพวกเจ้า มันได้ตามทุกคน
นี่ละมึงเนี่ย ถึงมือกันเดี๋ยว
บ่ถือก็ได้ บ่เห็นมือเฮา
มึงกูถือมือบ่มึงนึงอ่ะ
บ่ถึงรอบแรกแล้วบ่แม่นแต่รอบสองนะแม่น
เอ้า ท่านถือปลาแล้วมั้ง
ถึงเลยเนาะ
ถือปลาได้ไหนมึงนึงเนี่ยปลาเลย ว่า เรียนบนนี่หนีละ แต่งเลย
นี่นะ น้ำเลิกก็เก่าอยู่เนี่ย
มันอยู่ในแหอยู่นอกแหน่ะ
นอกสังกัดเลยเหรอ
โอ้จับยากนะ
ไปแบกหมอนอกมา
หมดจับ
เอาจับไอ้เหี้ยจังไดมาหน่อย มึงเริ่มท่องคาถาเลยสินาย
โอ้ปลาขาวเป็นตัวสวยๆเลยวะ
ปลาขาวมันมีปลายังมีอยู่แต่มันหาบ่เจอมัน กูมักกับตัวยาวๆพุ่นล่ะกูนั่นมักหันนั่น
มึงบอก
คัก โอ้ยนี่สู้ไทยทงมึงเด้เนาะ
เห็นบ่ สนใจเราที่เดินนะ เห็นบ่
จะรอบนั่น
โอ้เหียยกขอบมันขึ้นมาถือมัน
จังหวะนี้
ไปที่ไหนแล้ว
ผมในไม่ได้ปลาคอตัวนี้
ว่ากูซื้อถือ
มันมาบอกไปมันก็อีกแล้วดิ
ต้นแหงอยู่เด้
นี่เสีย เสีย
เฮ้ยเปลี่ยนยกแหไปท้อง
เฮ้ย
ให้แหไปเนี่ย เห็นแล้ว
มันเกลือดังเลยมันกิน
ลองยกซีมุมขึ้นบ้างเนี่ยอาเทียมมันเข้ามาในนี่แล้วเนี่ย ดูลูก
ยกไปยกไปไปมันได้อีก
ยกไปกันเลยนี่ตอนเขาไม่ได้หนี
เอาเลยครับยืนท้ายรถผมไปวนอยู่หน้ากล้องนี่แหละผมไปได้หรอก
ไปเดี๋ยวมันจะแจ้งเดี๋ยวอีก ไม่เห็นอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
เอาติดดังเลย
คุณนั่งไหน
ว่ามีปากน้อยหรอกไม่หรอก
อยู่นี่ละ ไม่แห่หรอก
คุณตั้งไหนเตรียมยกกันนะ
ว่าอยู่ในแห่หรอก
ฮะ
อยู่ในแห่หรอก มันแล้วน่ะตายแล้วน่ะ
ใส่ป่ะ
มาเสียแต่ยี่มึงหนีเนี่ย
เขาหน่อยกันนะ เขาว่า
เด้อ ไปยัง
ปลาคอน้อย
บ่น้อยบ่แม่นบ่แม่นตัว
โอ้ยบ่แม่นปลาคอน้อยซ้ำ
ปากว่าแหลม
ปลาหัวแหลมหามเอ้ยจับถึงหัวแหลมเป็ด โอ้ยปลาคอเว้ยหามเอ้ย เอ๊ะทำสวยสีเดียวแต่เนี่ย
อืม
เขาเห็นบ่ทำนี่ก็
มันของเห็นอะไรก็
เก่าหอยเนี่ยใครเนาะ
แต่หลายอยู่เด้น่ะปลาหน่อย
จับยากแท้ล่ะ
แปลงเดียวว่ะ
ของวังจับยากก็เดียวของวังน่ะ
ไปทางไหนวะทุยไงวะ
ลากติดแปะลากกุบดังกุบดังให้คางดัง
ต้องมันต้อง คนหนึ่งไล่ว่ามันศูนย์อยู่หม่องไหนปุ๊บเขายกเขาเลยนะ
มันบ่สู้นี่ติ
ศูนย์เป็นอย่างนี้บ่ศูนย์เนาะ
ผมบ่สู้จะเคลียร์ตินี่ ปลามันโยนเดียวอยู่แค่น้ำลึกนี่แหละปลาตัวนี้
วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้
พุ่นมันไปพุ่นแล้วเกิด ไปล่ามอง พุ่นน่ะ ศูนย์เด้อมึงเด้อ บ่ศูนย์มันก็เจือศูนย์เทีเดียวแล้วเลย ทุนหลายๆมันก็ออกไปพุ่นด้วยออกไปในกลางด้วยมันน่ะ
เออเนาะโอ้ยตัวเดียวนี่ก็โอ้ยน้องติดหรอ ไปไม่ไล่ลูกลากเพื่อนลากเอาลากเอาเลยเด้อลากยกลากยกลากคุณขอบคุณเลย อ๋อพี่
กดตูดเลยไหมนะ
นะ
ไปที่พ่อ
อะไรอยู่นี่ดี
ไปทางไหนอีก
ว่าอย่าเข้า
ขอบอกคนพร้อม
ไปบ่เนาะ ไปเตยแต่ว่าแปลกแค่ปลาสลิดนี่แหละว่ะ
เออ ปลาทะเลบ่เห็นจักตัวเลยบ่
บ่
เป็นหยัง
เดียวปลาใต้เลย
เห็นตัวเดียวนี่ หลายมือปานนี้มันจิ โอ้บ่หว่านแหก็ได้เด้อน่ะ งุ้มเล่นว่ะ
ปลาน้อยพุ่นเว้ย คิดหมองบ่วะ
คิดหมองดอกคือก็คักแล้วเปลี่ยนบัดนี้
อ้าวไปทางไหนมันจะเป็นลบอยู่ทางไหนอีก
ตอง มาปีนด่างแท้เลย เออ คนลากก็ตองกันกับพวกเราดอกไอ้เนี่ยอยู่
ป้าตองไปทำหยังกิน
ลาบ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 
ลาบ
ลาบปากทอดมัน ทอดมันปลากาย
มึงอย่าโคตรมึงอย่าขวบมึงนะมึงขอบโคตรมึงดีนะ
มันลอยบ่ไปทำนะมันสูงมันดินไหล <laughs> มันไปบ่ได้
ไปไหนเลย
ปากตัวนี้
ตกง่ายเลยนะหนาบ่เห็นอยู่ดิ
ติ่นห้อยติ่นไหน
มันมุดหากินกับมุดยากอยู่เพราะว่ามัน แข็งดิ
เออมันเป็นเลนแข็งอยู่เลย
เล่นแข็งนะ
ปูนอยู่นี่เด้ไปทางไหนวะ
งักงักงักเนี่ย
บายสีขางรวยไปเลยไหม
นี่ได้ลูกมันแล้ว
นี่ไง
ถึงไหนล่ะ
อยากไว้ตอนนั้นล่ะข่อยก็ เห็นมันคือกันเลยนี่ก็ได้อยากเล่นอยากไว้มันอยู่ ก็มีดอกข้างนี้ไปอยู่กลางแล้วตัวนี้ ก็บ่อยู่กลางที่ได้แหแล้วเด้อวะ
โอ้บ่แม่นนั่นน่ะ
นี่ได้ลูกมันแล้วนี่ กำหัววิดหาง
บ่มี ยอมคักปากเลยข่อยยอมแล้ว
ยอมอย่างมันเนอะเนี่ย กูยังไม่ยอมเลย
คุณไปเพียง
น้ำมันยังกรอบอยู่ก็พูดถึงว่าเขามีผักเขียวเนาะ ตอนไตแล้วก็เนาะเนาะ ปลาไหลคือที่หลายด้วยนี่
ปลาไหลทางได้หรอปลาไหล ได้ฮอตกบพุ่นน่ะ
เอาพักตบเอาผ้ามาสอดใส่ผักตบแล้วก็
ดึงออกดึงออก
ตัดดึงออกโอ้โหที่ใด
มุมมันเสียวนะ
กินกันดีกว่ามื้อหลังไปหานั่นมาเด้อ
ผักเขียวใหญ่ๆ
ปลาเขียวใหญ่น่ะ
ไม่มือหลังแล้วเฮ็ดงานแล้วเด้อล่ะ
เอามันที่หยิบหรือไปเฮ็ดน่ะ
โอ้ยมืออื่นกับมืออื่นมือกับบ่วางมืออื่น มืออื่นถ้าวาง
ไปเฮ็ดไปป้อนบ้านป้อนเมียงเขาแต่ซั่นวะ
มืออื่นข่อยบ่วาง
หนักตรงนี้ไหม
ไปใหญ่ก็ไปเขาใหญ่ข่อยไปเฮ็ดไปนั่นเขาบ่ไปไปความสะอาดเขาบ่ไปอยู่นี่
เอ๊ะ
บอกคือเพิ่นให้ไปเพิ่นอยากไป
ผมจะคนขับรถเนาะ
โอ้
ต้องประกอบมันเป็นงานนี่สั่น
แม่นขับออกไปนอนเป่ารถ
เจ้าขอยังเว้นมันเป็นตี
น้ำเว้นน้ำเว้นน่ะ
เจ้าไปเจ้าด้าหัวล้านนี่เลย เมื่อใดก็ไปนั่งเฝ้าเต้เมีย
โอ้ย ได้ เรียกว่าที่
ผู้ใดเนี่ยเป็นหัวล้าน
โอ้ยคนนี้
ไม่ไม่กุนตีน นั่งเมื่อใดก็ไปนั่งเฝ้าเมื่อใดไปนั่งเฝ้าเต้เมีย
คนนี้
เมื่อใดไปนั่งเฝ้าเต้เมีย เพราะว่าหาก็ไม่อยากรับว่า เมื่อใดเดี๋ยวผมก็ ตัดเอาอยู่ กวนตีนว่าผมกวนเลย
นะครับผมครับผม
ว่าเมื่อใดก็พักเถอะ เมื่อใดก็ว่าผมก็คนพัก ว่าจะขอหนึ่งพักโคตร
อยู่ไหนผู้เขาจะเมียนเราอ่ะ
เออเมื่อใดก็จะเมียนเอา
โอ้ยทั้งนี้ว่าน้ำดอกเด้อครับผมครับผมรู้จักดีแล้ว
ไม่ได้ข่อยก็ถือว่าอายุแต่ข่อยบ่ข่อยบดฟังอย่างเดียวข่อยบ่รับเออมันโลดเออข่อยบ่รับ ถ้ารับ
ตัวใดเดี๋ยวนี้มันอยู่ไหนว่ามันตัวคักๆเนี่ย
จังว่ามันไปทางใดเลยดิบ่เห็นมันเลยดิ
คุณอีกอย่างกันนะ
บ่ มันไปมีทางไหนเลยดิ
รุดผมว่าวะ
บ่แม่นไปนอนหัวเราะเฮาแล้วบ่เป็น
ขากุ้ยหานั่น นอนขากุ้ยหาก็ได้
แม่นมันออกได้ มุดออกดิ
เอ้า มึงเว้ยว่า
เห็นโตแท้ๆมึง
ป่ายังคือสองหัวดอกงุ้มผิด
เห็นโตมันแท้ๆบ่เห็นมันรู้บ่คุ้มค่าเมื่อยแล้ว
โอ้ยคุ้มค่าด้วยนี่ คุ้มค่าด้วยนี่กันได้
เอาเจ้านะเฮ็ดจังไดไปกุ้งไปเป็นตัวกุ้งค่า
ได้บักตัวนี้แค่นี้ ได้บักตัวได้นี่แค่นี้โอ้ยมึงไปใส่ของมึงวะมึงไปใส่ของมึงวะ
ไปกันค้างไอ้ค้างนึงอ่ะตอน
มันงุ้มออกปากคอพี่
ไปใส่แห้ง
มันดุดจมกับนี่ล่ะนี่ครับ
ตรงนี้ไปจะเอาพันดีเลย
ตีนมันนี่ล่ะเนี่ย
เสือกพันอย่างดีเลย
แท้ๆได้ล่ะ
ไปทางไหนของมันเนาะ
เรื่องรางเรื่องรางอยู่ไหนล่ะ
เป็นไว้ทางไหนเนาะ จากวงกระโดด
บ่ายแล้ว
ฮะ
บ่าย
บ่ายพอดีนี่
บ่าย 12
เอ้า
บ่ายโมง
บ่าย 12นึงไม่
เออ
โอ้ยพวกไปเอาอีกดอกพอแล้ว
ไว้เมื่อพวกข่อยบ่ายสามคุณเหมือนเอาเนาะ
หานี่แล้วเนี่ย
บ่ายสามเข้าเดี๋ยวนี้
บ่าย 1 12 นาที
ป่าตัวนี้ของมันได้อยู่หนีอีกแล้ว
ถ้าว่าเขาอ้อมนี่ได้อยู่แล้วมั้ง เนี่ย
ก็ทนออกมีแต่แหลกก็เอาเนาะ
ที่ได้ปลาสลิดกว่าเด้
จะคืนจะจบคลิปแล้วดินี่ บ่เห็นปลาคอสักที
นี่จะสอนว่า
จะถ่ายปลา
ฮะ
ถ่ายนี่ไป โอ้เจ็บดังวะ
ที่สอนไปไหนของมันวะ นี่ไหนจะพ่อมึงมา
เป็นหลายแล้วตัวนี้
โอ้ของโอ้ย
ปลาอะไรอย่าง
มันจะหอยจกหอยแครี่พร้อมแล้ว
หลายอยู่
ยังว่าท่านหลายตรงนั้น มันคุ้มค่าเลย บ่คุ้มค่าเลย ว่า